เลย
สวัสดีค่ะ ยายเล็กก็ จะไปแมคโครอีกแล้วค่ะ พอดี ว่าจะว่าจะปั่นจักรยานไปเนาะ ลูกสาวเขาก็เลยได้ยินได้ยินว่าแม่ จะไปแมคโครเขาก็เลย ลุกขึ้นมาบอกว่าแม่จะไปแมคโครนะ ก็ไม่ให้แม่ปั่นจักรยานไปเนาะถ้าเขาอยู่ก็ประมาณนี้แหละ ก็ไม่อยากให้เขาขับไปหรอกเพราะว่ามันอ้อม อ้อมโลกเลยนะพี่น้อง ก็เลาะแถวนี้นะคะ โอ้บ้านนี้ทำไมร้างนะ มาทางนี้นะคะ มันมันมาไกลเนาะ มันก็ ก็ ก็เลาะมาตรงนี้นะ เดินมา
อันนี้ฝุ่น พี เอ็ม นะเนี่ย
อืม
ที่บางปูไฟไหม้อ่ะ
เนาะ
บ่อขยะ ที่ฉันว่าจะพาไปดูนกก็เลยยังไม่ได้ไป บ่อขยะแม่งก็ไฟไฟไหม้
ไม้วึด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 เลยนะ ไป ควันดำ เนี่ยนะคะเข้ามาตรงนี้ห้าง ไม่เคยได้มาห้างนี้ มา แต่ก็มา มาตรงนี้ก็ลำบากอยู่นะถ้าไม่มีรถ ไปส่วนตัวก็มาลำบากเพราะว่าทางนี้ไม่มีรถเมล์เนาะ ตรงนี้ ถนนก็จะโล่งนะคะตอนประมาณเที่ยงเที่ยงเนาะ แม่ก็เลย ไม่ไม่ไม่ได้จะเลาะต่อต่อ ไปเรื่อยๆพ่อก็บอกว่าไปตลาดเขาไปไปแป๊บเดียวเนาะเขาไม่ได้ไป ไม่ได้ไปตลาดแต๊ดๆเหมือนเธอ
เออ ไปก็ไปโลตัสเป็นชั่วโมง
<laughs> พ่อทำไมไปตลาดไวจังโอ้ย ไม่เหมือนเธอดอกสว่างอะ
รอเป็นชั่วโมง
<laughs> ก็ขี่ขี่รถไปกว่าจะถึงแมคโครก็ สิบนาทีเลยนะ ทางระยะทางแค่สอง ถ้าเข้าไปจริงๆก็สองนาทีก็ถึงแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ สมพอแต่แต่ลูกเขาไม่ให้ไปไปคนเดียวนะคะพี่น้องใช่ไหม ไปก็ไปก็ไม่ต้องกลับมาทำกับคงกับข้าวหรอกค่ะตอนเย็นนะ ไปก็หาซื้ออะไรมาเลย ซื้ออะไรมาทานเลยเพราะว่า นางไปไม่ใช่เหมือนใครอื่นนะ ไปก็มัวแต่ ยังที่เข้าบ้านนั่นแหละ มัวแต่ลอยต้อยต้อยตรงนั้นตรงนี้ นะคะพี่น้อง นะคะไปก็ สี่นาทีแล้วไปไป มันวนรถ ไกล แต่รถรถก็ไม่ติดหรอกนะกลางวันนะ นี่ก็ทางไป หลวงพ่อโตนะคะ ตรงนี้ถ้าตอนเย็นๆหน่อย รถก็จะติด ตอนประมาณช่วง บ่าย บ่ายบ่ายสี่โมง บ่ายสี่รถก็เริ่มติดแล้วตรงนี้ เนี่ยรถก็ปืดปาดปืดปาดแถวนี้นะคะ รถติดเพราะว่าตรงนี้มันห้างติดกันเนาะไปอยู่เทิร์นตรง ดูสิว่ากี่นาทีมันจะไปถึง เนี่ยเริ่มเริ่มติดแต่สายสายข้างนอก สายข้างนอกมันก็เริ่มติดแล้วนะคะทุกคน เพราะมันต้องมามามาหลีกกันตรงนี้เนาะ พอเลยตรงนี้มาแล้วพอเลยตรงนี้มันก็ไม่ติดแล้วนะคะ โอ้ยยายเล็กแทบจะไม่มีเสียง ตรงนี้ โอ้ยใบกล้วยงามงามตรงนี้ กล้วยเขางามมากเลยค่ะ หัวใจกระดาษ เอาอันนี้ไหม เป็นนะคะ โอ้มาประมาณหกนาทีนะมาถึง มาถึงยูเทิร์นตรงนี้ อันนี้หกนาทียังน้อยไอ้ยังนั่นนะ เพราะว่ารถไม่ค่อยติด โอ้ยตรงนี้เขา จะปลูกอะไรอีกนะ อากาศดีมากวันนี้ หนาวก็หนาวแค่ไม่กี่วัน โรงงาน เดี๋ยวเราดู มันก็มันก็ไม่นั่นนะคะพี่น้อง นี่ก็ตลาดตลาดบางพลีนะคะ ตลาดกิ่งแก้ว มาร์เก็ตสุวรรณภูมิ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เจี๊ยบหวานเจี๊ยบมาถึงแล้วนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วนะคะขอบคุณนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ